บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบา
เออ
ยเนี่ยบ๊ายบาย
<laughs> เอา
กำลังกำลังกินอยู่
อะ อ๋อกำลังกินอยู่อย่ามาขัดจังหวะใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโมโห
ชายใหญ่
<laughs> เขาก็มีโลกส่วนตัวของเขาเนาะหลวงพี่เนาะ
เราเลี้ยงแบบไม่บังคับ
เขา เขานิสัยเขาจะไม่เหมือนช้างพาย
ปล่อยเขาอยู่เป็น
ที่เคยเห็นเนาะ
อิสระอยากเล่นอยากอะไรก็ปล่อย
อืม
แต่ว่าต้องอยู่ในความดูแลของโซ่
อยากจะกินจะเล่นจะเต้นอะไรก็ว่าไปเนาะอืม
ต้องมีโซ่ไว้หน่อย
อืม บางคนก็โลกสวยเลย จะล่ามทำไม ปล่อยเลย ปล่อยให้เขาอิสระเหมือน
ช้างป่า แค่แค่ช้างป่ามาวนอยู่แถวนี้ยังไล่ไม่ไปเลย
อืม
จะไปให้ปล่อยก็พอดีแหละมุดบ้านชาวบ้านไปทั่ว
อืม อืม
พังหมดอ่ะ แค่ช้างป่ายัง ปล่อย ปล่อยไปเข้าบ้านเข้าสวนเขาทำลาย
อืม
มีช้างบ้านเขาอยู่กับคนมาตั้งแต่เล็กถ้าปล่อยไปก็เขาก็เข้าบ้านคนกันหมด
ตอนนี้ก็ เริ่มปรับสภาพเข้ากับ พื้นที่กับผู้กับคนที่สัญจรได้แล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
เขาก็ เขาชอบตรงนี้ กินนอนอยู่สบายครับมีน้ำมี
อืม อืม
เนินนอนมี ยางรถไถให้เล่นนี่
ก็
เมื่อเช้านี้ก็เล่นไป
ก็
นู่นขาดตกลงไปพังต้นปาล์มข้างหลัง เล่นแล้วขาดเลยเนี่ยต้นขวามือ
อืม
เชือกเส้นใหญ่ขาดเลย
มาวันนี้ไม่ไม่ไม่มีเสียงร้องเอะอะโวยวายนะ
เขาชอบฟังสวดมนต์
อ๋อ
ครับทำวัดอยู่
ชอบฟังเสียงสวดมนต์ทำวัดพระ
กลางคืนก็
เริ่มเริ่มซึมซับแล้ว
กลางคืนถ้าสวด มนต์หรือปฏิโมกข์เนี่ยเขาจะนิ่ง จะยืน
อืม อยู่ฟังเหมือนเหมือนจะรู้อะเนาะ อืม
มันก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง
อืม ธรรมะมันก็มันก็คือความเย็นนะเนาะหลวงพี่เนาะ
ธรรมะก็คือธรรมชาติ
อืม
ธรรมะคือธรรมชาติธรรมชาติกับธรรมชาติมันก็เข้ารู้กัน
อืม ก็นี่แหละที่ว่าพระธุดงค์ทำไมเข้าป่าเข้าดงทำไมช้างป่าเสือ สิงห์ไม่ทำลงทำร้ายก็เพราะอย่างเงี้ยเนาะ
เสียงสวด
เอาทำเมตตาเข้าไป
เสียงสวดมันเป็นเหมือน
อืม
อะไรอะความสันติ
อืม
น้ำหนัก พลังของเสียงการสวดมันบ่งบอกถึงสันติ
อืม อืมจะจะทำอะไรไหมเนี่ย ฮะ ไม่ไม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหมหลวงพี่ นะ เขามาทักทายใช่ไหม อ๋อสวัสดีครับ เออเรียกอ้ายผมน้ำมนต์ให้อีกแล้ว ช่วยเรียกลูกค้าให้หน่อยเด้อพายมอสเด้อ อ่าพรบรถยนต์ประกันรถยนต์ อ่าประกันวินาศภัยต่างๆ อ่าตัวแทนบริษัทมิตรแท้ประกันภัย อ่า ไม่ไม่ใช่ตัวแทนเถื่อนเด้อเนี่ยอ่า นะเรียกลูกค้าให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะแบ่ง มาซื้อให้ อยากกินอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมีลูกค้าเยอะๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อของมาฝาก ตอนนี้ก็ยังไม่มีลูกค้าเลยเพิ่งสอบได้ใบอนุญาต ไม่ใช่ตัวแทนเถื่อนเด้อ มีใบอนุญาตเนาะจากคปภนี่แหละนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าอยากจะ ส่งเสริมสนับสนุนเนาะก็มีช่องทางเดียวนี่แหละครับ พรบขาดประกันหมด นะฮะ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมก็เป็นตัวแทน บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ หก สาม หก นะครับเบอร์นี้แหละนะครับหรือไม่ก็ ทักมาทาง inbox นะครับข้อความแชททางเพจได้เลยเนาะนะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ช่องทางสนับสนุนช่องทางเดียวเนี่ยครับรายได้เดียว อืมอ่า ไม่ใช่มาอวยพรให้บริหารก้นให้เนี่ย <laughs> ไม่ใช่เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างเนี่ยเนี่ย โอ้ แสดงว่าเขาใจดีอยู่นี่วันนี้ เข้าใกล้ได้ อืม อืม วันนี้มามาขอ ขอพรพายมอสอืม ให้พรแล้วผมน้ำมนต์ให้แล้วเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ให้ปังๆลูกค้าสอบถามมาเยอะๆว่างั้น <laughs> อ้าว เดี๋ยวถ้าได้ บอกว่าดูพายมอสมาแล้วติดต่อมาเดี๋ยว เออ เปอร์เซ็นต์รายได้เดี๋ยว ซื้อของมาฝากพลายมอสแล้วกัน โอเคไหม อ่า เดี๋ยวมาฝาก ถ้ามีลูกค้าติดต่อเข้ามาบอกว่าดูคลิปพลายมอสนะ ตกลงกันนะอ่าตกลงกันนะอ่าโอเค สัญญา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  สัญญาจะซื้อมาให้ ถ้าลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อพรบประกัน ผ่าน ตัวแทนมิตรแท้คนนี้แหละ เพจนี้แหละอ่าบอกว่าดูคลิปพลายมอส <laughs> เดี๋ยว รายได้ส่วนหนึ่งจะหัก ซื้อของมาฝากพลายมอสโอเคนะ สัญญาสัญญาอ่า มาจนคุ้นเคยกันแล้วแหละ คิดว่าเขาจะจำผมได้ไหมหลวงพี่ น่าจะจำได้เนาะ น่าจะรู้จักอยู่เนาะ คนมาดีมาร้ายเนี่ยเนาะ เออแสดงว่าเขาสื่อสารเขารู้เรื่องที่ผมคุยใช่ไหมนี่ <laughs> ขอกันแล้วนะอ่าโอเค อะไรนะอะไรนะ ขาที่ห้าเนี่ยอะไรนะ <laughs> ขาที่ห้าเขาเนี่ย <laughs> นึกว่าจะขว้างอะไรมาใส่กัน เออ อันนี้ก็ โอเคเดี๋ยว ไป <laughs> เดี๋ยวรอบหน้า รอบหน้านะ อ่า ก็ ในนามตัวแทนนะพลายมอสเนาะก็ เป็นกำลังแรงใจให้กับ พี่น้องเพื่อนช้างนะครับที่กำลังประสบ อุทกภัยอยู่ตอนนี้เนาะนะครับที่เชียงใหม่เชียงรายแม่แตงแม่สายนะครับ ก็ขอให้ผ่านพ้นนะครับวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยดีเนาะนะ ปลอดภัยทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับผมก็ ในนาม เพจ พลายมอสอ่ะพูดพูดถึงเพื่อนนี่พูดถึงเพื่อนช้างอ่ะ ที่อยู่เชียงใหม่แม่แตง เชียงรายเออ ทักทายพี่น้องหน่อย เออ ทักทายพี่น้องคุยกับพี่น้องหน่อย อืม เนาะ ก็ขอให้เพื่อนช้างพลายมอส ทุกตัวทุกเชือกอ่า ก็ปลอดภัย ทุกตัว เนาะ อ่า จาก ช้างพลายมอสนะครับวัดพวงนิมิตรตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนะครับ อ่ะ อืม อืมอย่ามาทำร้ายกันนะเออ มาดิ <laughs> มีมีชำเลืองดูมีชำเลืองดู จะไป อ้าวโอเคโชคดีนะครับพายมอสนะ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะ ขอให้ เรียกลูกค้าเออเรียกลูกค้า เออ เข้ามาซื้อประกันซื้อพรบรถยนต์หน่อยเด้ออ้าวมิตรแท้ประกันภัย
เป็น
โอ้ยผมน้ำมนต์ให้ น่าจะ เข้มขลังมากเลย <laughs> นะ โอเคขอบคุณมากนะครับพายมอสอ่ะ ฝากพี่น้องนะครับไว้เท่านี้แล้วครับ นะ เอาไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าก็ค่อยมาพบกันใหม่เนาะนะครับตอนนี้ก็ตะวันก็ จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับก็ต้องจะขอตัวเข้าบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวมาหาใหม่นะ รอบหน้าสัญญา ถ้ามีลูกค้า ซื้อประกันพรบเข้ามา เดี๋ยวจะซื้อของมาฝากเนาะ โอเค ไปก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบายนะบ๊ายบาย ไปมอสบ๊ายบายครับบ๊ายบายนะอ่าโอเค อ่ะ แตะมือแตะมือหน่อยอ่ะมา แตะมืออ่ะโอเค ไปแล้วนะ ไปแล้วไปแล้ว เออ